สวัสดีครับผม วันนี้มาที่นี่เลย Hot Shop Hot Shop สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
มาดูวันนี้ว่ามีอะไรไหมเอ้ยยะอันนี้คืออะไร
S N A A
อัศวินโต๊ะกลมดี
อ่า
วาย
ตัวใหม่ล่าสุด
สุดๆอะ
อ่าอันนี้ตัวที่ตัวที่เจ็ด
ราคาเป็นไง
หกร้อยเก้าสิบบาท
อัศวินโต๊ะกลม
นี่
หกร้อยกว่าบาทเดี๋ยว
อ่ากล่องมันจะหนากว่าเพื่อนเลยนะ
อ๋ออ้วนกว่าใช่ไหม
นี่ อ้วนอ้วน แล้วก็มันให้ดาบเยอะ
S N A A
อ่า
ราคาหกร้อยกว่าบาทแผงแม่งอย่างกับพันแปด
อ่า <laughs> มีสีทอง
ดู
อันนี้ดาบ
สีทองทองสวย
ดาบ
ดาบ
แล้วก็มีใสๆเนี่ย
อ๋อดาบมันมีมีมาให้เยอะแล้วก็มี action
อ่ามีให้เยอะที่เรียงเรียงเข้าไปมี
นี่ เฮ้ยมี action base มาให้ด้วยโอ้โห
มีให้ด้วย แล้วก็
ตายครับ
อันนี้ก็ใส
ผาใส มันเป็นตัวขาวเทา แล้วก็เป็นทองทองสวยนะ
อ่าตัดม่วงด้วย
เห็นไหมมีม่วงด้วยนี่ เนี่ยดูดีแผงเยอะเลย ราคาหลักห้าหกร้อยจะบ้าเหรอ
<laughs> เยอะนะแผงยังเยอะ
โอ้เนี่ย
ยังเยอะอยู่นะ
เนี่ยอ่าเดี๋ยวนับแผงให้เลยนะเป็นดีคอน้ำนะหนึ่งมี
อ่า อ่าดิ
part ใสด้วยนะครับผม นี่สองสามสี่ห้าหก นี่เจ็ดแปด นะ นี่ เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง นี่ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดยี่สิบแผงอะ
เก้ายี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบแผง
ถ้าใครแบบราคาหลักร้อยนี่คือเอาไปประกอบเลย
อาวุธครบนะ
เนี่ย นี่ มีมีดหลายตัวเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่เรียง
แล้วก็มี action base เป็นโครงด้วยนะ
เป็นตัวเดียวที่แถมนะ
นี่ดูดิ แล้วก็มีผ้าคลุมด้วย
อ่า สีฟ้าใส
อ่า โอ้โห
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาทจะบ้าเลย
<laughs>
คือแล้วงานดีด้วยนะ เห็นเขารีวิวมา
งานงานใช้ได้เลย
อ่า ใช้ได้ใช้ได้ นี่นี่นี่
แล้วก็มี
เนี่ย คือตระกูลของมันนี่เป็นพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ่า ใช่ โต๊ะกลม
อ่าโต๊ะกลม
โต๊ะกลม
ต่อไปครับผมโครงเหล็กเนี่ย
แล้วก็ เดซินี่
หนึ่งต่อร้อยสี่สี่
ไฮเน่ ไฮเน่
โครงเหล็ก นี่
ดูปีก ปีก
นี่เป็น part ไขปีกปีกแสงเยอะเลย อือหือ
ใหญ่อยู่นะ นี่ร้อยสี่สี่ใหญ่อยู่นะ
อือหือ
นี่นี่โครงมันอยู่นี่
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่า
นะ แล้วก็นี่โครงเหล็กนี่นะ
โครงเป็นเหล็ก
คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยนี่นี่แผงก็ไม่เบาเลยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าแผงก็เยอะอยู่
แล้วนี่เป็นโครงเหล็ก
เยอะอยู่
และหนึ่งต่อร้อยสี่สี่นะมี action base ด้วยนี่
มีฐาน อ่า ฐานสกรีนเรียบร้อย
โอ้โห
กินฐานให้เรียบร้อย
สกรีนฐานเรียบร้อย นี่โอ้โหราคาหนึ่งตีว่าหนึ่งพันอ่ะ
อ่า
หนึ่งหนึ่งใบเทานี่คือแบบมีโครงเหล็กมีฐานมีอะไรมาให้
อ่า ใช่แล้ว
มีเอฟเฟกต์ เยอะว่ะ
ส่วนตัวนี้ก็คือ อาร์จี
เอาละ อาร์ จี ห้าห้าศูนย์สาม
อ่าซาซาบิ
ซาซาบิหกร้อยเก้าสิบบาท โอ้โหนี่
นี่ซาซาบิ
แผงมาเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่
อ่าสีแดงสวยนะ
มีโครงเป็น อาร์ จี นะน่าจะตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่
นี่ดูดิเป็นพลาสติก เอ บีเอส
อ่า
นะ
แล้วก็ดีคอน้ำ
ดีคอน้ำนี่เป็นแบบนี้นี่ดีคอน้ำเห็นไหม เยอะนี่เป็น อาร์ จี หกร้อย หกร้อย
เก้าสิบบาท
หกร้อยเก้าสิบ
อ่าตัวนี้มันเดี๋ยวจะมีนูตามมานะนู
โอ้โห อ๋อค่อยๆออกใช่ไหม
คู่กันอ่า ตัวไอ้ตัวนี้
อ่า
เอช จี
เอช จี ห้าร้อยเก้าสิบ
อ่า
นี่นี่เหมือนจิมนะ
E อี ซี เอ็ก
อี ซี เอ็กซ์ อี ซี เอ็กซ์ นี่
แผงไม่เยอะนะแต่งานดี
แผงแผงไม่เยอะแผงไม่เยอะแต่ห้าร้อยกว่าบาทงานดีนี่ติเหมือน
อืม
ในตระกูล
ต่อง่ายตัวนี้ต่อง่าย
นี่นะ นี่ตัวมันเป็นสีเหมือนไข่ไก่นะ
อ่าสีไข่ไก่
อ่า ประมาณนี้อันนี้ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยเก้าสิบอันนี้อะไรเจ็ดร้อยห้าสิบกล่อง
อีกอีกตัวหนึ่งตัวนี้
เล็กเนี่ย
X X เซีย X เซีย
เอ็กเซีย
อ่ามันเป็นทรงเม
นี่ หยวนบีบี
อ่าทรงเมทัลบิว
อ๋อ
ทรงมันอ่ะเป็นทรงเมทัลบิว
นี่แยกถุงมาอย่างนี้เลยนะเฮ้ยคมนะคมนะ
เนื้องานใช้ได้เลย
คมนะ คมนะดูดิ
ใสใสก็สวยนะ มันมีใสเขียวด้วย
นี่ นี่ นี่เอ็กเซียนะ
นี่ใส
นี่พาร์ทสายสีเขียวนี่ถั่ว เฮ้ย
เอ็กเซีย
คุ้ม คุ้มเจ็ดร้อยกว่าบาทนี่ดูรายละเอียด ตัวเนี่ยดู
อ่าเป็นเป็นเวอร์เมทัลบิว
อ๋อมันทำเป็นเมทัลบิลแต่คือว่าตัวเล็กหน่อย
เวอร์ชันเมทัลบิว อ่าเป็นตัวตัว เอช จี ไอตัวนี้
เฮ้ยโหวันนี้มาคุ้มเว้ยมีเยอะ
เทียนเว่ย
โค้งเหล็กเทียนเว่ย
เทียนเว่ย
นะ อันนี้เป็น
ตัวนี้ไอตัวนี้ยังมีโครงโครงเป็นเหล็กนะ
เหมือน เหมือนเหมือน เอส ดี ฮะ
เป็น เอส ดี เอ็ม จี
เอส ดี เอ็ม จี นะ
อ่า
นี่อันนี้ราคาอะไร เก้าร้อย
อันนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้เฮียดูว่า
มันคุ้มไหม
โครงมันมาสำเร็จ
ไอ้จริงเหรอ
ตัวนี้จะมีไฟ
อันนี้ไม่ถึงพันนะไม่ถึงพันนะ
ลูกตา ใช่ไม่ถึงพัน
เอ็ม จี เอส ดีโอ้โหแพ็กเกจดี
กล่องมันก็ทำสวย อันนี้ค่ายช้างดง
นี่นะมีฉากนะทำเป็นฉากได้เฮ้ยโอ้โห
อ่า โครงโครงน่ารัก
นี่เป็น เอส ดี
ของน่ารัก
มีไฟนี่ดูทุกคนนี่มีไฟที่ตาที่หัวนะเห็นไหม เฮ้ยคือเหมาะมือนะ
<laughs> ใช่น่ารักเลยกำลัง
นะ แล้วแผงนี่
กำลังดี
ทำมาแบบ คือดีนะแยกถุงมานะอันนี้ก็คมคม
มีมีฐานตั้งให้
นี่
นี่มีฐานตั้งให้
นี่สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่
อ่า
นี่สีนี่สีขาวแต่คือเนี่ยเนี่ยให้ดูหุ่นของมันอ่าเฮียนี่ นี่หุ่นของมันหน้าตาเป็นแบบนี้
ดีคอน้ำ
นี่มีดีคอน้ำอยู่ข้างในนะครับ นะฮะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เฮ้ยดูแบบดึมหนับดึมหนับดีนะ
<laughs>
แต่เป็นโครงเหล็กด้วยเก้าร้อยผมไว้
แบบแบบลุยลุย
ถือว่าใช้ได้มีดีคอน้ำพลาสติกไหนขอดูดิ ใช้ได้นะคมนะ
คมล่องชัด
เออ
ล่องชัด
under ไม่ undergrade นะ แล้วก็นิดหน่อย
นี่ เขามันอยู่นี่
นี่
นี่เขามันอยู่นี่
นี่ สีขาวสีน้ำเงินกรมท่า
น้ำเงิน
มีฐานมาให้นะ part สีเหลืองนะ
ใช่ แล้วก็มีสำคัญมีโครงเหล็กมีไฟ
นี่ นี่มีไฟ นี่
มีแบต
มีแบตมาให้ด้วยนะจ๊ะ
อ่า
ไม่ต้องไปหาซื้อ นี่ เทียนเว่ยเก้าร้อยบาท
เย็นเว่ย
คือโคตรดีกล่องก็สวย
แล้วก็มี
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อาคาซึกิ
อาคาสกิหนึ่งต่อร้อย นี่
อันนี้จะเป็นโครงเหล็กเมทัลเหมือนกัน
จริงๆแล้วดีไซน์อ่ะมันเหมือนกับไอไอตัว หน้าหน้าของบันไดแต่คือว่าทำออกมาสีสวยนะ
ใช่
นี่อาคาสกิ
คาซึกิ
ดูกีครับ โอ้โห
โครงทองใช้ได้เลยนะแล้วก็
ใช้ได้คมด้วยนะ
นี่โครงเหล็กหนัก
นี่เออว่ะ
หนัก
แต่แล้วตัวใหญ่นะเนี่ย นี่ขายาวขนาดนี้นะเนี่ย
นะหนึ่งอันนี้หนึ่งต่อร้อยนะสเกล
น่าจะใหญ่กว่าด้วยนะเผลอๆดีคอน้ำแผ่นเบลเลอร์เลย
นี่
นะ
ฐานใหญ่
มี action base มาให้
อันนี้ก็ทำสี
นี่ ทำสีนะ copper แต่ทองทั้งตัวนะจ๊ะทุกคน
อ่าทองหมดเลย
นี่ ทอง โอ้โห โอ้โห
แผงเยอะอยู่นะ
เฮ้ย นี่กี่บาทเนี่ย
แผงเยอะมาก
นี่กี่บาท
อันนี้พันเก้า
พันเก้า
ตัวหนึ่งพันเก้า
โคตรคุ้มอ่ะ บ้า มีฐานมาให้เนี่ย หน้าตามันแบบ โอ้โห อ๋อ ออโรล่านี่หน้าตามันแบบ
อ่า มันชื่อออโรล่านะชื่อจีนอ่ะ
อืม อืม โอ้โห ถ้าใครชอบประกอบเยอะๆ แล้วก็มี
คุ้มคุ้มอ่ะตัวนี้คุ้มคุ้ม
อ่า คุ้มๆ นะ นี่ดูมี backpack มันมามาด้วยนะ แล้วก็มันเป็นโครงเหล็กนะ แล้วก็สีทอง ผมบอกเลยคุ้มว่ะตัวเนี้ย คุ้มพันเก้าคุ้มมาก อย่างจ้าบเลย นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ตัวจิมทะเลทราย
จิมทะเลทราย เออดูดีเว้ย
อ่า อันนี้ก็จีไล
อืม
จีไล
นี่นี่อันนี้กี่บาทในกล่องนี้
สองร้อยแปดสิบ
โอ้โห อย่างเท่ว่ะ อย่างเท่
สีสวยนะตัวเนี้ยนี่นี่เปิดดูให้
อืม อ่ะ เปิดให้ดู
ดูสีมันมันสีทะเลทรายนี่
เอ้ย
เหมือนรถถังอ่ะดีคอด้วย
นี่มีดีคอน้ำด้วยนะ คือเอาไปฝึกประกอบฝึกทำสีได้สบายเลยตัวนี้เท่
อ่า สีเหมือนรถถัง
นะ ประมาณนี้นะ นี่
รอบนี้ประมาณนี้ครับ
นี่ ไอตัวนี้เท่นะ
ตัวเดิมๆก็ยังพอมีอยู่
เท่มาก
อันนี้กัด
นะ ประมาณนี้ อย่างจ้าบเลย โอเค ไปดีกว่า นะ ขอบคุณเฮีย ใครสนใจก็มาฮอตช็อปนะครับผม
ครับ ครับผม
เจอกันคลิปหน้า bye bye สวัสดีขอบคุณครับเฮีย
สวัสดีครับ